สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วอ่ะมาเรามาต่อกันที่แอปพลิเคชันในการทำบันทึกการเช็คอินเช็คเอาท์ในห้องพักนะคะ ในห้องเช่าเนาะวันนี้เราจะมาทำเมนู คิดว่าโดยรวมๆแล้วก็มีรายละเอียดของห้อง มีการเช็คอิน มีการเช็คเอาท์ มีประวัติลูกค้านะหลักๆก็จะประมาณนี้ นอกนั้นก็จะมาทำแค่เมนูให้มันให้ผู้ใช้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะโอเค อ่ะ เราจะมาสร้างฐานข้อมูลอีกฐานข้อมูลหนึ่งนะคะ เราจะไปที่ Google Sheet คุณสามารถคลิกผ่าน AppSheet ตรงนี้นะคะ View Data Source อ่ะ อันนี้มันก็จะลิงก์มาที่ Google Sheet ที่เราสร้างขึ้นนะ เป็นฐานข้อมูลของเรานะคะ Room Service ดิฉันจะสร้างชีตขึ้นมาอีกชีตหนึ่ง ตั้งชื่อว่า Home เป็นเมนูหลักนะคะ เออ Home ตัวแรกก็จะเป็น ไอ ดี ตัวที่สองจะเป็นชื่อ ชื่อ เอ่อ ชื่อเมนู ชื่อแล้วก็ image ค่ะ title image อืม แค่นี้นะคะ เป็นสร้างฐานข้อมูลแค่นี้ทำเป็นเมนูที่หนึ่ง เมนูที่สอง เมนูที่สาม ประมาณนี้นะคะ เราจะกลับมาที่แอปพลิเคชัน อ่ะ เสร็จแล้วเราจะไปดึงฐานข้อมูลนี้มา add new data Google Sheet และก็ไปที่ Room Service ตัวนี้แหละ R O O M ไปดึงเอา Home เมื่อกี้มา นี่ add this table อ่ะ พอเราไปดึงฐานข้อมูลมาตรงนี้ต้องต้องเตรียมรูปเพื่อจะทำเป็นเมนูนะคะ มาตรงนี้ค่ะ Data นะฐาน Data แล้วก็ Home นะคะ อันนี้ type ไอ ดี type text ข้อความ image รูปภาพ โอเค เรียบร้อย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น unique ไอ ดี ปกติ อ่ะล่ะ ทีนี้เราต้องสร้างวิวขึ้นมาอีกวิวหนึ่งก่อนนะ ที่ view เห็นไหมคะ new view view ตัวนี้ก็จะตั้งชื่อว่า home home หรือ main menu อะไรก็ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ home ทำเป็นฟอร์มก่อน เพื่อที่จะอัปโหลดรูปขึ้นไปเป็นเมนูอะค่ะ นี่ home อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ย เมนูต่างๆ นี้มันเยอะไปเนาะ เราสามารถซ่อนได้นะ อย่าง room เนี่ย รายละเอียดของห้องมาที่ room ตรงนี้เป็น view นะคะ room เราก็จะเอาไปเป็นเป็นเมนู มันจะอยู่ที่ไหนนี่นี่มันจะมาอยู่ที่นี่ นี่เห็นไหมมันจะอยู่ข้างๆนี้เอา save เพื่อจะเก็บซ่อนบ้างนะคะตรงนี้มันเยอะไป อ่า เห็นไหมมันก็จะโชว์ตัวนี้มา อ่า ตัวอื่น detail ซ่อนก่อนเนาะ เราก็จะเอามาไว้ที่เมนู อ่ะ ให้มันเหลือเมนูหลักๆแค่นี้ แล้วเราจะกลับมาที่ Home Home เมื่อกี้เราทำเป็นฟอร์มเนาะ Home ตัวแรกอันนี้เป็นเช็ค เช็คอิน อ่า ปุ่มเช็คอิน ดิฉันจะดาวน์โหลดภาพเช็คอินก็จะเป็นรูปนี้ save อ่ะ ตัวที่สอง เช็คเอาท์ ลูกค้าออก เช็คเอาท์ก็เอาตัวนี้ และอันที่สามจะเป็นอ่าอ่าผิดผิด home home อ้าว home room รายละเอียดของห้อง เอาเมนูหลักๆแค่นี้ รายละเอียดของห้องพัก เอาละเรียบร้อย มาดูนะ นี่ เช็คอิน เช็คเอาท์ แล้วก็ room นะคะอ่าทีนี้ดิฉันจะกลับมาที่แอปพลิเคชัน และเปลี่ยน view home ตรงนี้นะ จากฟอร์มนะ อยู่ตรงนี้เป็นฟอร์มฉันจะเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ จะให้ตัวนี้เป็นเมนูหลัก เป็นเมนูหลัก medium อ่ะ ให้เป็นเมนูหลักแบบนี้ save ทำยังไงเอ่ย เวลาที่เราคลิกเข้าไปปุ๊บเช็คอิน มันก็จะเข้าไปฟอร์มเช็คอินอะค่ะอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะ ดังนั้น ดังนั้น เดี๋ยวเรามาซ่อนตรงนี้กันก่อน มาซ่อน Rent และ Customer กันก่อน จำได้ไหมคะที่ Rent เราจะเอาเป็นเมนู Save Customer เมนู Save อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีเมนูอยู่ตรงนี้แค่อันเดียว แตะปุ๊บ มันจะขึ้นตัวนี้มา คราวนี้เราจะไปลิงก์ละ ไอคอนเหล่านี้กับวิวต่างๆ เราจะมาลิงก์เข้าหากัน ทำยังไงเอ่ย เราจะกลับไปที่ Action นะคะ ขออนุญาตมาต่อคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะมาลิงก์เมนูต่างๆ เข้ากับวิวเพื่อให้แอปพลิเคชันทำงานได้สะดวกมากขึ้น วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ